สำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ทางจีนกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะเรียกได้ว่าทางฮ่องกงจีนหุ้น tech จากทางฝั่งจีนใน NASDAQ ก็ร่วงลงมาหนักเลยนะครับหลังจากที่เพิ่งที่จะหยุดวันชาติไป 10 วันนะครับ comeback กลับมานึกว่าจะพัมฮะเลยได้ว่า dump ลงไป ซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งนะครับมาจากทางคุณเจิ้งซานเจียนะครับนะเป็นหัวหน้าคณะกรรมการพัฒนาปฏิรูปแห่งชาติของทางจีนนะครับหรือว่า NDRC นะครับที่ได้ประกาศใน conference ล่าสุดนะฮะในวันอังคารที่ผ่านมานะครับเลยดูอาจจะทำให้หลายๆคนค่อนข้างผิดหวังนะครับนะเพราะว่าไม่ได้มีในเรื่องของแบบแผนในการกระตุ้นอะไรแต่อย่างใดหรือพูดง่ายเลยว่าไม่ได้พูดถึงในการกระตุ้นนะครับก็เลยได้ส่งผลให้นักลงทุนต่างๆที่คาดการณ์หรือว่า price in ไปแล้วนะฮะว่าน่าจะกระตุ้นอย่างหนักนะครับแต่ดูเหมือนว่าการประกาศหรือว่าการ ขึ้นเวทีในครั้งนี้ไม่ได้พูดถึงในด้านนี้เท่าที่ควรนะครับก็เลยได้ส่งผลให้มีความคลุมเครือ หรือว่ามีความกังวลของนักลงทุนว่าเฮ้ยแบบนี้เขาจะอัดฉีดจริงหรือเปล่า ก็ว่ากันไปนะครับก็ได้ส่งผลให้หลังจากที่มีการพัมมาของตลาดหุ้นจีนเนี่ยในช่วงก่อนที่จะมีวันหยุด 10 วันเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ก็แดงกันอย่างที่เห็นนะฮะซึ่งดัชนีที่ลงเป็นหนักที่สุดเลยก็คือหางเสงนะครับนะลงไปในวันเดียวนะหนักที่สุดในตอนปี 2008อ่ะเพื่อนๆนึกสภาพวันหนึ่งอ่ะลงหนักขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าไม่แปลกใจอะไรที่หลายๆคนจะตกใจนะครับนะก็แต่ผมคิดว่าเขาไม่ได้มีความชัดเจนก็จริงนะครับแต่เขาก็ยังไม่ได้ออกมาบอกว่าเฮ้ยไม่อัดฉีดแล้วอะไรขนาดนั้นนะแค่อาจจะยังไม่ทันใจเราสักเท่าไหร่ประมาณนั้นเองนะครับผมคิดว่าโดยรวมแล้วโอ้โหถ้าไม่อัดฉีดก็น่าจะหนักนะเพื่อนๆคิดว่าน่าจะอัดฉีดแหละแต่แค่อาจจะต้องการความชัดเจนมากกว่านี้สำหรับนักลงทุน ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีให้รวมถึงหุ้นจากทางจีนที่ list อยู่ในที่ทางสหรัฐนะครับอาลีบาบาลงไป 8% เพื่อนๆวันหนึ่งนะโอ้โหโหดมาก Tencent 11% นะฮะนึกสภาพนะครับนะไบดูนะครับ 10% นะฮะ JD.com 12% โอ้โหฟูตู้ Holding down 18% วันเดียวเพื่อนๆเละจริงๆฮะรวมถึงในเรื่องของตัว China ETF นะฮะลงไป 13% คือลงไปแบบ Double Digit ลงยิ่งกว่า Bitcoin อ่ะพูดกันง่ายๆ ภาษาชาวบ้านนะฮะซึ่งกลุ่มเหรียญจีนก็คงจะหนีไปไม่พ้น CFX นะครับที่ก่อนหน้านี้พัมขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับหลังจากที่มีสัญญาณเขียวขึ้นมาเนาะประมาณแบบ 40% นะครับก็เมื่อวานนี้วันเดียวเพื่อนๆนะลงมาจากจุด peak ลงมาแบบวันเดียวนะ 18% นะครับหน้ามืดเหมือนกันสำหรับคนที่เป็นไล่ราคานะครับยังไงผมคิดว่าแหละตัวเอาคอยต่อให้มันจะพัมยังไงมันต้องมีการย่ออยู่แล้วยังไงหาจังหวะตอน 4 ชั่วโมงย่อก็จะปลอดภัยกว่านะครับอย่างน้อย Sto 4 ชั่วโมงย่อมันย่อมาให้เราเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแต่อาจจะรอสักอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์อะไรแบบนี้นะฮะยังไงใจเย็นและกันนะครับเพื่อนๆโดยเฉพาะแฟนๆหุ้นจีนแต่ผมคิดว่า ไม่แน่นะฮะการย่อครั้งนี้เดี๋ยวอาจจะมีอะไรดีๆกลับมาหรือเปล่านะครับก็ยังไงย่อซื้อเอาแล้วกันสำหรับเอาคอยหลายๆตัวโดยเฉพาะเอาคอยจากทางฝั่งจีนนะครับต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ชาร์ตบิตคอยกันบ้างนะครับใน time frame ระดับ week เลยนะครับนะก็ถือว่าตัวนี้ค่อนข้างใช้ได้เหมือนกันนะครับถ้าเราดู MACD ระดับ week ตัวนี้ก็บีบตัวหนักมากๆแล้วนะครับบีบตัวมาแล้ว 5 สัปดาห์ติดต่อกันนะครับนะก็ใกล้ได้จะ cross แล้วแหละนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าสัปดาห์นี้จะไป กันได้หรือไม่นะครับนะถือว่าถ้า cross ขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นการ cross ครั้งที่2นะครับนะตั้งแต่ในช่วงตุลาคมนะเพื่อนๆคือตุลาเนี่ยปีที่แล้วก็ cross แบบนี้เหมือนกันนะฮะในรอบแบบปีหนึ่งพอดีอะพูดกันง่ายๆนะครับรอบที่แล้วตุลาคมก็ cross ก็คือตอนนั้น Bitcoin ขึ้นจาก 27,000 ขึ้นมา 70,000 นะครับม้วนเดียวเลยนะเพื่อนเต็มข้อเลยนะครับนะใช้ระยะเวลาในการขึ้นเนี่ยม้วนเดียวซัดไปประมาณสัก 140 วันนะครับนานเหมือนกันนะครับนะก็ราวๆ5เดือนเหมือนกันใช้ได้นะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่ารอบนี้ ถ้ามัน cross จริงๆ จะขึ้นไปสัก 5 เดือนได้หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าขึ้น 5 เดือนบิตคอยจะไปเท่าไหร่ก็ต้องรอดูนะครับอันนี้คือใน time frame ระดับ week นะฮะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ time frame ระดับ 1 day กันบ้างนะครับตอนนี้ Sto ก็ถือว่า reset oversold ย่อลงมาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะซึ่งก็ถือว่าเป็นการย่อยก low ให้เห็นกันชัดๆครั้งแรกนะครับนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้โอเคแหละจริงๆมันก็ย่อยก low นะแต่ถ้าใครไม่เอาไส้ wick หรือว่าไส้เทียนนะฮะอาจที่จะแบบเฮ้ยมองว่ายังทำ low ใหม่อยู่นะครับในกรณีที่เราไม่เอาไส้เทียนนะฮะแต่ถ้าเราเอาไส้เทียนก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะเพื่อนๆขอไปครั้งที่2นะครับนะที่มีการย่อยก low ครั้งนี้ย่อยก low 1ครั้ง ครั้งนี้ย่อยก low 1ครั้งแล้วนะครับตอนนี้ MACD ระดับ Day ก็เริ่มที่จะบีบ 3 วันแล้วนะครับนะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแหมมีลุ้นเหมือนกันนะครับรวมถึงถ้าเราดูก็ถือว่า Bitcoin นะครับนะก็เบรกไปที่เรียบร้อยแล้วด้วยในณขณะนี้นะครับนะสำหรับ time frame ระดับ Day นะครับแล้วก็ลงมา pull back retest เรียบร้อยแล้ว จะไปตามพี่ใหญ่ MicroStrategy หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเราดูหุ้นของ MicroStrategy เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามันเบรกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่ามาก่อนการหรือเปล่า หรือว่านักลงทุนที่ทางสหรัฐ จะซัด Bitcoin ผ่านทาง MicroStrategy หรือไม่นะครับ เพราะอย่าลืมว่า MicroStrategy อารมณ์เหมือนเป็น Bitcoin คูณ 3 ก็ว่าได้นะครับ ถ้าเราดูนะ MicroStrategy ขึ้นมาจากหลุมนะ จากช่วง FTX ตอนปี 2022 นะฮะ ขึ้นมา 1,200%นะเพื่อนๆ12 เท่านะ 12 เท่า ถ้าเราดู Bitcoin Bitcoin ขึ้นมาจากหลุม FTX เท่าไหร่ฮะ ขอดูซิ Bitcoin ขึ้นมาจากหลุม FTX ไปถึงจุด peak 300%เท่านั้น คือพูดง่ายๆเลยว่า MicroStrategy อารมณ์เหมือน Bitcoin คูณ 4 อ่ะเพื่อนๆ <laughs> นะอันนี้เป็นหุ้นสหรัฐนะครับ ถือว่าแรงมากๆ ขึ้นไป 12 เท่า ในระยะเวลาแค่แบบปีกว่าๆ ถือว่าแรงมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่า ตอนนี้ที่ MicroStrategy เนี่ยเขานำไปแล้ว นักลงทุนต่างๆ ที่ทางสหรัฐคิดถูกหรือเปล่า ถ้าคิดถูกแสดงว่าหลังจากนี้ Bitcoin จะเตรียมที่จะเบรกขึ้นไปแบบนี้หรือไม่นะครับอยากให้จ้องๆกันให้ดีนะฮะ รวมถึงถ้าเราดูindicator ต่างๆนะครับนะสำหรับ Time Frame Day ของ Bitcoin ก็เขียวหรือว่า MACD อยู่เหนือศูนย์ได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการอยู่เหนือศูนย์ที่มีการยก low แล้วกันในการมีสัญญาณรอบๆนี้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คือมันมีสัญญาณจริงนะแต่คือบางทีมันมีสัญญาณที่แบบทำ low ใหม่อยู่นะครับทำ low ใหม่ทำ low ใหม่มีสัญญาณทำ low ใหม่เรียกได้ว่า fail มาแล้ว 4-5 รอบเพื่อนๆรอบนี้เป็นสัญญาณเขียวที่ยก low นะฮะก็ถือว่ามีลุ้นเหมือนกัน รวมถึงอีกหนึ่ง indicator ที่ผมชอบใช้นะครับก็คือเส้น 39 day 6 bar confirm นะครับหรือว่าราคาอยู่เหนือเส้น 39 วันในระยะเวลา 6 บาร์หรือว่า 6 day ให้ได้นะครับนะซึ่งเวลาที่มันเป็นแบบนั้นมันจะมีสัญญาณ ขึ้นมาแบบนี้นะครับนะซึ่งก็ถือว่ารอบนี้ก็มาแล้วนะฮะหลังจากที่โดนหลอกมา 1 รอบ 2 รอบนะฮะรอบนี้รอบที่ 3 จะไปจริงหรือเปล่าเดี๋ยวดูเหมือนว่าไอตอนที่มันย่อกลับมายังยืนอยู่เหนือเส้น 39 ได้อันนี้น่าลุ้นเหมือนกันนะฮะเท่านั้นยังไม่พอนะครับอีกหนึ่ง indicator ที่อยากจะให้ไปลองใช้กันดูนะครับนะก็คือตัว Alpha Trend นะครับหรือว่า ATST นะครับนะก็เข้าไปก็ได้ฟรีนะใน Trading View นะครับซึ่งตัวนี้ผม backtest เอาไว้แล้วก็ถ้าฝั่ง long นะเพื่อนๆนะเปอร์เซ็นต์ในการถูกเนี่ยเรา70%นะนี่เวอร์มากเลยนะครับนะสำหรับ Bitcoin ที่ backtest ย้อนหลังกลับไปเป็น 10 ปีนะครับนะตั้งแต่ช่วงแรกเลยแหละนะก็ถ้าเราดูนะครับนะก็ Bitcoin ไปขาขึ้นมาตลอดนะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่า indicator นี้จะถูกหรือเปล่านะครับนะในรอบนี้ก็มีลุ้นเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเราดูตอนนี้ก็มีสัญญาณ buy เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มันย่อลงมาก็ถือว่าเวลาที่มันย่อลงมาต่ำกว่าเส้นตัวนี้ก็ถือว่ามีโอกาสเหมือนกันที่จะกลับขึ้นไปนะครับถ้ามันถูกนะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับนะซึ่งผม set up ประมาณ นี้นะครับนะก็ multiplier 1นะครับนะแล้วก็ตัว common period 39นะครับก็ลองเข้าไปลองปรับใช้กันดูนะครับนะซึ่งก็ใครที่ยังไม่ได้สั่งซื้อหนังสือ Electronic E-book รวมสูตรเทรดบิตคอยก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ก็จะมีสูตรในการเทรดรวมเอาไว้ให้แล้วนะครับหวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์กันนะครับและใครนะครับที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับยังไงอย่าลืมกดปุ่มจอยนะครับหรือว่าปุ่มสมัครในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับนะหรือว่าเป็นโพสต์ปักหมุดกันก็สามารถ support กันได้นะครับนะเพียง เดือนละ 80 บาท แล้วก็เดือนละ 450 บาทเท่านั้นหรือว่าวันละ 15 บาทเท่านั้นนะครับก็จะสามารถที่จะเข้ามาดูในเรื่องของข้อมูลต่างๆกันได้นะครับโดยเฉพาะใน Discord นะครับชื่อของคุณก็จะเป็นสีม่วงแล้วก็สามารถได้เข้ามาดูในห้องพิเศษตรงนี้กันได้นะครับนะก็หวังว่าจะเป็นไอเดียต่างๆ ที่นำมามอบให้กันนะครับหวังว่าจะชอบกันนะฮะก็ยังไงอย่าลืมเข้าไป support กันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดเข้าไปที่แถบชุมชนตรงนี้นะครับแถบชุมชนตรงนี้เพื่อนๆก็จะเห็นในเรื่องของข้อมูลกราฟต่างๆนะครับหวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนชื่อของคุณก็จะมีตัวเลขตามหลังนะเวลาที่มาไลฟ์หรือว่ามาพูดคุยกันก็จะได้จำกันได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ให้การ support กันด้วยนะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ